สั่งสมบุญเอาไว้พออย่าไปเข้าใจว่าขึ้นชื่อว่าเกิดเป็นเทวดาและก็สั่งสมบุญทั้งหลายเอาไว้พอกันทั้งนั้นไม่แน่เพราะปรากฏว่าเคลื่อนจากเทวภพแล้วไปนรกเลยก็มี นะครับ ไม่ได้เกิดแม้เพียงมนุษย์นะ แต่สำหรับคนที่สั่งสมกุศลมูลไว้ดีนะครับอาจ สามารถในอันที่จะเลือกเกิดได้ในมนุษย์หรือว่าในเทวดาต่อไปอีก นะครับ มหาเสนเทพบุตรในสั่งสมแต่บุญญา ธิการมาเรื่อยติดต่อกันมานานนะครับ ไม่ใช่เฉพาะในศาสนาของพระ กัสสปะพุทธเจ้าเท่านั้น นะในศาสนาของพระพุทธเจ้าก่อนหน้านี้ท่านก็เคยบวชประพฤติธรรมมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ส่วนมากก็จะท่องเที่ยวอยู่ในสุคติกามภพนี่แหละนะครับ ตั้งความปรารถนาเอาไว้ได้นะได้เหมือนกันครับ
อาจารย์แล้วที่บอกว่า เทวดาเนี่ยจะไปปรินิพพานไม่ได้นอกจากเขาเกิดมาเป็นมนุษย์นี่
ก็ไม่ใช่ครับบวชไม่ได้ถ้าไม่เกิดเป็นมนุษย์แต่สามารถประพฤติธรรมในอัตภาพเทวดานั่นแหละจนบรรลุเป็นพระอริยบุคคล นะจับตั้งแต่ชั้นต่ำโสดาบันไปถึงชั้นสูงสุดคืออรหันต์ได้ แต่บวชไม่ได้ นะครับบวชนี่เป็นเรื่องของมนุษย์อย่างเดียวนะ
ขอโทษค่ะแล้วประพฤติธรรมของเทวดานี่คือ ทำอะไรบ้างที่เทวดาทำได้
เทวดาอะไรครับก็เจริญสติปัฏฐานนี่แหละนะครับ ทีนี้สติปัฏฐานบางข้อเท่านั้นเองที่ไม่มีอยู่ในภพเทวดา นั่นก็คือ อสุภกรรมฐาน นะไม่มี นะเพราะว่าไอ้ซาก เทวดานี่ไม่มีการทิ้งซาก นะไอ้เที่ยวอุจจาให้คนมาใช้ตรงกรรมฐานที่นั่นที่นี่ และอาการ32ที่เป็นปฏิกูลก็ไม่มี นะครับก็เหลือแต่กรรมฐานนอกนี้นะครับซึ่งก็ ช่วยสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ทั้งนั้นนะครับในบรรดาสติปัฏฐาน
แล้วถ้ามีอิริยาบถล่ะคะ
อิริยาบถได้ มีปวดเมื่อยอะไรอย่างนี้ได้ เพราะว่าที่รู้ว่าเทวดามีก็เพราะว่า ไอ้กายวิญญาณที่สหรคตด้วยทุกขเวทนาที่เราเรียนในปริเฉทที่หนึ่ง นะว่าโดยบุคคลแล้วมีแก่พวกเทวดาด้วย นะ แสดงว่ามีทุกทางกาย <laughs> ความปวดเมื่อยจะต้องมีแต่ว่าถึงกับเกิดโรคภัยไข้เจ็บ นะและก็สร้างโรงพยาบาลรักษากันอาจจะมีหรือไม่ได้อาจจะไม่คงจะไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ท่านไม่มีอิริยาบถ ท่านมีอิริยาบถด้วยเหรอคะเทว
มีที่เขานั่งเดินยืนนอน
นึกว่าเหาะเอียง
ไม่ใช่นะ เห็นไหมมาถึงมาเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วยืนณที่สมควรส่วนหนึ่งนะ เหตุที่ยืนนั่นไม่ใช่อะไรนะถ้าเป็นมนุษย์ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็นั่งณที่สมควรส่วนหนึ่งแต่เทวดารวมทั้งพรหม นะ เป็นอันแน่นอนว่าจะต้องยืนณที่สมควรส่วนหนึ่ง ไอ้ที่ยืนนั่นก็คือว่า ไอ้ตอนยืนเนี่ยก็จะเนรมิตกายหยาบซะก่อนนะ ถ้าละเอียดอยู่อย่างนั้นจะซึมเข้าไปในดินนี่อัตถกถาว่านะต้องเนรมิตกายหยาบให้ยืนบนแผ่นดินได้ นะและที่ยืนไม่นั่งก็เกี่ยวกับว่ารังเกียจ โลกมนุษย์ นะว่า มีแต่ ความเป็นปฏิกูล เพราะฉะนั้น เมื่อ ต้องการจะฟังธรรมต้องการจะถามปัญหาก็จำต้องมา ไม่มาแล้วมันก็ไม่รู้ไม่ได้ถามปัญหาก็ไม่รู้ก็จำต้องมาจำใจนะครับจำใจต้องมานะ ลักษณะที่แสดงถึงความจำใจก็คือว่า นะต้องอยู่ในท่าที่ ฟังเสร็จพลึบไปได้เลยนะครับนั่นก็คือท่ายืน ถ้านั่งล่ะมันต้องลุกขึ้นยืนซะก่อน <laughs> ไว้ไหนช้าอยู่นิดหนึ่ง <laughs> ช่วยยืนพลึบเลย
ท่านอันตรธานไปอยู่แล้วอ่ะเห็นต้องลุกขึ้นเลย
<laughs> ไม่ใช่ไม่เคารพ ถ้านั่งอยู่แล้วก็ปุ๊บไปเลย ไม่เคารพต้องยืน นะไหวทำประทักษิณแล้วไปเทวดา <laughs> นั่งแล้วมายืนอีกทีเสียเวลา
จะยืนยิ่งไม่เคารพใหญ่นะคะ
แล้วไปเลย นะ
พระพุทธเจ้านั่งแสดงให้ท่านยืนฟัง
อ๋อยืนประกองอัญชลีไม่เป็นไรหรอก
เหมือนนั้นพวกเทวดาเข้าทรงก็โกหก
เวลามาก็ต้องมาเหนือลมอีก
แหม <laughs> คิดมากไปนะ อะไรเลยครับ
แต่งั้นพวกเข้าทรงก็โกหกหมดเพราะขนาดยืนยังไม่อยากยืนเลยจะมาเข้าทรงมันได้ไง
เข้าทรงนั่นนะสิ
เหม็นเป็นไปไม่ได้
นั่นเข้าทรงนะเข้าไปในตัวเทวดาก็รังเกียจอะไรสิ่งปฏิกูลอยู่แล้ว
เทวดา
นี่มาทรงเป็นว่าเล่นเลยนะมาทรงเป็นว่าเล่นเล่นเลย
เทวดาชั้นต่ำก็มีไม่ใช่เหรอเทวดาพวกก็ต้องมีที่เขาบอก
อาจารย์ครับ
ครับ
แม่น้ำคงคาที่ ตอนที่ภิกษุกับเณรไป อาบน้ำตรงนั้นเนี่ย
ครับผม
มันเป็นสมัยของพระเจ้าองค์ก่อนเนี่ยคงไม่ใช่แม่น้ำคงคา ที่ปัจจุบัน
ใช่
น่าจะใช่นะครับเพราะว่า พระพุทธเจ้าจะกี่พระองค์ก็ตาม ล้วนอุบัติในชมพูทวีปประกาศพระศาสนาในชมพูทวีป คือทวีปนี้แหละที่พระพุทธเจ้าของเราประกาศพระศาสนาเพราะฉะนั้นพอพูดถึงแม่น้ำคงคาก็น่าจะเป็นสายเดียวกัน นะครับ ไม่มีประกาศในที่อื่นนะ แต่ว่าอานุภาพพระปริตรคือว่า อานุภาพของ พระธรรมนะแผ่คลุมไปได้ถึงหมื่นโลกธาตุ
อาจารย์ก็บอกว่า เวลา พุทธกาลหนึ่งพุทธกาลนี่มันต้องมี ไฟบรรลัยกัลป์ล้างโลกมันจะเหลือแม่น้ำคงคาอันเดิมนี่
โอ้อีกนานครับเรื่องไฟบรรลัยกัลป์เรื่องกับพินาศในอีกนาน
ไม่ใช่ระหว่างพุทธเจ้า
นะ ไม่มีครับไม่มีในระหว่างพระพุทธเจ้าหรอกครับ นะ แต่ก็อยู่ในช่วงพุทธันดรนั่นเหมือนกันระหว่างที่ไม่มีพระพุทธเจ้าเหมือนกัน นะบางทีพุทธันดรนั้นนานบางทีก็ไม่นาน นะครับ แต่ว่า กว่าจะมาสักอีกทีหนึ่งนะกับพินาศนะครับผมเชื่อว่าท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ในที่นี้นะ คงจะ ไม่เกิดกันแล้วนะครับ ถ้าจริงๆไม่น่ายืดเยื้อไปถึงขนาดนั้น เรายืดเยื้อกันมาพอสมควรแล้ว นะ พระพุทธเจ้าทรงอุบัติประกาศพระศาสนา และก็เสด็จดับขันธปรินิพพานไปการเวลาล่วงเลยไป 2,500 กว่าปี ระหว่างนี้พระศาสนาก็ยังอยู่เราก็ได้เรียนบางท่านก็ได้ปฏิบัติ มีจิตศรัทธาฟังธรรมมีจิตศรัทธาจะปฏิบัติในขณะที่พระศาสนากำลังเสื่อมไปตามลำดับหาคนนิยมฟังธรรมไม่ได้แต่เราฝืนกระแสโลกเขาได้ กระแสโลกคือกระแสตัณหานะ ฝืนกับเขาได้อยู่บ้าง นะมีจิตคิดจะฟังธรรมอยู่บ้างเป็นเรื่องที่น่าแปลกน่าอัศจรรย์ ถ้าหากว่าท่านเกิดร่วมยุคกับพระพุทธเจ้าและท่านยังมีจิตยินดีฟังธรรมไม่น่าแปลกอะไร เพราะไปข้างไหนเจอแต่บัณฑิตเจอแต่ผู้รู้ นะใจของท่านก็จะต้องนิยมอย่างนั้น นี่มันไม่มีแล้วนะบัณฑิตอะไรก็หมดไปตามลำดับแล้วยังยินดีฟังธรรมได้นะมันแปลกจริงไง นะเพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อหรอกว่าท่านจะ อยู่ไปจนถึงกับพินาศอีกทีไม่เชื่อเลย นะครับคงจะหมด คงจะปรินิพพานกันไปหมดแล้ว ไม่เกิดกัน
ไม่ใช่เราแล้วจะพวกไหนนะคะ
นะ
ถ้าไม่ใช่เราแล้วจะพวกไหน
ถ้าไม่ คนที่ไปปรินิพพานนะยังมีอยู่นะถ้าไม่ใช่พวกเราแล้วมันจะใครล่ะ ใช่ไหมอ้าวจริงๆ
ต้องมีพระอาจารย์นำเด็ก
ดีไม่ดีแค่ไอตอนประชุมพระธาตุนั่นแหละ ท่านบอกว่าอายุพระศาสนา นะ <coughs> ล่วงเลยไปตามลำดับจนถึง 5,000 ปี นะ ตอนนั้นคนไม่รู้จักพระศาสนาแล้วนะครับ แม้แต่คาถาเดียวก็ไม่รู้แล้ว เอ่ยพระนามพระพุทธเจ้าขึ้นมาไม่รู้ว่าคนไม่รู้จักไม่รู้พูดถึงใคร นะครับ เพราะฉะนั้น ก็เป็นอันว่าเสื่อมอันตรธานสิ้นเชิง นะพระธาตุจากที่ต่างๆจะมาชุมนุมกันก่อองค์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะด้วยอำนาจของการตั้งพระทัยอธิษฐานเอาไว้ก่อนหน้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน นะ ในเวลานั้นจะมีคนมาเฝ้าฟังธรรม คนในที่นี้คือเทวดาไม่ใช่มนุษย์เพราะมนุษย์ไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาแล้วเวลานั้นมีแต่เทวดา ที่เขาอายุยืนเคยนับถือพระพุทธศาสนามา อายุยืนมานานเทวดาได้อายุยืนมากกว่ามนุษย์โอ้ไม่รู้กี่เท่า นะครับ เขามาชุมนุมกันฟังธรรม คนที่มีอุปนิสัยนะ ก็จะ สำเร็จเป็นพระอริยะบุคคลกันไปในเวลานั้นนะ ใครล่ะที่มีอุปนิสัย นะที่ว่ามีอุปนิสัยเทวดาทั้งหมดที่มาฟังนั่นแหละ นะ เข้าใจว่าในบรรดาเทวดาเหล่านั้นนะครับ นะเราก็เป็นหนึ่ง <laughs> อยู่ในจำพวกนั้นได้ฟังธรรมและก็ได้ตรัสรู้ธรรมตามสมควรแก่อุปนิสัยไป ไม่ช้าไม่นานนะครับก็คงจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์กันไปหมด
อาจารย์นะแล้ว ผู้ใดแสดงธรรม ตอน
พระพุทธนิมิตคือว่าองค์ อะไรนะอธิธาตุที่มาประชุมมาก่อองค์เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาอีกครั้ง นะครับ คราวนี้ก็ พอทรงแสดงธรรมเสร็จแล้วนะครับก็เตโชธาตุก็จะพุ่งขึ้นมา เผาผลาญอธิธาตุทั้งหมด ไม่มีเหลือไม่มีหลอเลยเป็นอันว่า โลกนี้ว่างจาก ศาสนาของพระพุทธเจ้า แม้แต่ พระสรีระธาตุก็ไม่มีเหลือเอาจริงๆนะครับ ผมสงสัยจริงนะแม้ทำไมมันถึง 5,000 ปีได้ นะครับก็แค่ 2,500 กว่าปีเนี่ยแทบจะไม่มีอยู่แล้วนะ ไอ้ที่ออกวิทยุ ออกโทรทัศน์อะไรกันโครมๆที่เป็นรายการธรรมะ เอาอะไรมาออกก็ไม่รู้นะครับพระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสสอนเอาไว้เลยแบบนั้น ไม่รู้เอาที่ไหนมาพูดจริงๆด้วย นะครับ ว่าเอาเองทั้งนั้นอาศัยความเป็นเจ้าคนความเป็นสมเด็จนะหยุดแค่นี้เลยเดี๋ยวถูกปิดรายการ นะพูด นะ คนก็ฟังสิพระใหญ่พระโตมาพูดให้ฟังมันก็ต้องถูกนะ นี่แหละ พุทธศาสนาคนก็ต้องเข้าใจอย่างนั้น นะครับ เมื่อเข้าใจผิดกันอย่างนี้นะครับไอ้สิ่งที่ถูกต้องก็ย่อมอันตรธานเลือนหายไม่มีคนรับเอาไว้นั่นคือ นิมิตหมายให้เห็นว่าศาสนาเสื่อม ไปเรื่อยๆตามลำดับน่าใจหายนะครับ แม้แต่คนพูดจาจ้วงจาบพระพุทธเจ้าก็ไม่มีใครว่า อยากจะเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังให้เกิดความสลดใจ พระเทศกันสองธรรมาส รูปหนึ่งถามถึงเหตุผลที่พระพุทธเจ้า อยู่ในพระราชนิเวศเสวยแต่ความสุขทำไมถึงออกจากพระราชนิเวศมาบวช นะ ใช้ชีวิตอย่างลำบากลำบนอีกรูปหนึ่งถวายวิสัชนาว่า อ๋อเมียมีชู้ว่างั้น เมียมีชู้ช้ำใจ นะอยู่ไม่ได้เลยออกมานะนอนนั่งนอนตามโคนไม้เหมือนคนจรจัด นะ ช้ำใจจนกินข้าวกินปลาไม่ได้ก็ซูบผอม นางสุชาดามาเห็นก็สงสารก็เอาข้าวมาให้กิน นี่พูดอย่างนี้นะครับหัวเราะหัวใกล้กันทั้งสองรูปพระไม่มีใครจัดการอะไรทั้งนั้น
เราวัดไหนอาจารย์
นะ
วัดไหน จัดการเอง
ไม่บอกวัด
บอกได้ไหม
นะรูปหนึ่งเป็นเจ้าคุณนะอีกรูปหนึ่ง ท่านมหา นะครับ สลดใจจริงๆเลย นะ เมียมีชู้แล้วก็คิดมากเป็นโรคประสาทว่าเป็นโรคประสาทด้วยนะครับ พระนะเนี่ยพระว่านะคิดดู
แล้วท่านจะบวชทำไม
ตัวเองกินอยู่อาศัยพระพุทธเจ้านะพระ นะเพราะมีพระพุทธเจ้าจึงมีเพศภิกษุสงฆ์ขึ้นมา และก็ตัวเองก็ได้ลาภสักการเพราะเขาเห็นแก่ศาสนาของพระพุทธเจ้าเขาเห็นแก่พระพุทธเจ้า นะ ลืมตัว นะครับอย่างนี้ก็เรียกว่าเนรคุณ 100%
อยากเลย
ถ้านรกมีเพื่อประโยชน์แก่ใครสักคนนะก็เพื่อประโยชน์แก่นี่สองโลกนี้ก่อน นะ นั้นเลยภิกษุเหล่านั้นครั้นเสร็จกรณียกิจนั้นในเทวโลกแล้วก็อันตรธานหายตัว ที่เทวโลกชั้นดาวดึงส์ไปปรากฏตัวที่รักขิตตระวิหารใกล้ภูเขาหิมพานต์ก็แสดงว่าพระภิกษุเหล่านี้ที่ไปล้วนแต่เป็นพระมีฤทธิ์นะครับ นึกจะไปเทวภพเมื่อไรก็ไปได้เมื่อนั้น ครั้งนั้นเลยท่านพระอัสสคุต ได้กล่าวความข้อนั้นแก่ภิกษุสงฆ์ว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ในหมู่ภิกษุนี้มีภิกษุรูปใดมิได้มาประชุมอยู่บ้างหรือ เมื่อพระเถระกล่าวอย่างนี้แล้วภิกษุรูปหนึ่งก็ได้บอกความข้อนั้นแก่พระอัสสคุตว่า มีท่านผู้เจริญ เมื่อ7 วันก่อนจากนี้ท่านโรหณะ ได้เข้าไปยังภูเขาหิมพานต์ เข้านิโรธ ขอท่านจงส่งตัวแทนไปที่สำนักของท่านโรหณะนั้นเถิด เข้านิโรธก็คือว่าเข้านิโรธสมาบัติ เป็นสมาบัติอย่างหนึ่งของผู้ที่ได้ทั้งทางสมถะได้ทั้งทาง วิปัสสนา ทางสมถะนั้น นะสำเร็จไปจนถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะนั่นแน่เป็นฌานสุดท้ายของอรูปฌานนะครับ และทางวิปัสสนานั้นก็ได้สำเร็จถึงขั้นพระอนาคามีเป็นอย่างต่ำนะ อรหันต์เป็นอย่างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นพระอนาคามีหรือพระอรหันต์ผู้ได้สมาบัติ8รูปาวจร4อรูปาวจร4จะเป็นผู้เข้านิโรธได้ คำว่านิโรธในที่นี้ไม่ได้แปลว่าพระนิพพานเพราะพระนิพพานมี ชื่ออีกชื่อหนึ่งว่านิโรธนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปสับสนปนเปกัน นิโรธสมาบัตินี้คือดับ จิต นะในระหว่างที่เข้านิโรธท่านจะเป็นคนที่ไม่มีจิต นะมีแต่รูปธรรมเป็นไป เหมือนอย่างคนตาย ซึ่งเป็นคนไม่มีจิตมีแต่รูปแต่ว่าร่างกายของคนตายนั้นเน่าเปื่อยได้ แต่ของท่านผู้เข้านิโรธไม่เน่าเปื่อย นะเพราะว่าไม่ได้ขาดชีวิตชีวิตของท่านก็ยังเป็นไป เพียงแต่ว่าไม่มีจิตชั่วระยะเวลาที่เข้า แปลกดี ถ้าจะเทียบกับสัตว์ในภูมิอื่นก็เหมือนอสัญญีสัตว์ นะครับสัตว์ผู้ไม่มีสัญญาคือไม่มีจิตซึ่งอยู่ในภูมิหนึ่งแต่นี่ไม่ใช่ ท่านใช้กำลังของ ฌานและกำลังของวิปัสสนานะครับข่ม ความเกิดขึ้นแห่งจิตไว้ ไม่ให้จิตเกิดเลยตลอด7 วันที่เข้านะครับ เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่า7 วันก่อนหน้านี้
ผู้ได้วิปัสสนานั้นจะต้องได้ฌานด้วยนะครับ จะทำนิโรธได้
ก็อย่างนั้นเลยครับได้สมาบัติ8ไงรูปฌาน4อรูปฌาน4นะ ทางวิปัสสนาก็ได้ไปบรรลุเป็น อนาคามีอรหันต์นั่นเอง แต่ท่านโลหนะนี่ท่านเป็นพระอรหันต์ ขอท่านจงส่งตัวแทนไปที่สำนักของท่านโรหณะนั้นเถิด ฝ่ายท่านพระโรหณะได้ออกจากนิโรธในขณะนั้นนั่นเองเพราะว่าการออกจากนิโรธ นะ ก็เกี่ยวเวลาจะเข้าต้องตั้งจิตอธิษฐานไว้ด้วยนะ ประสงค์จะเข้า7 วันออกก็จริงแต่ว่ามีอย่างนี้ด้วยว่าถ้าสงฆ์มีจิต จะอาศัยความร่วมมือจากเราเมื่อไหร่ก็ขอให้ออกเมื่อนั้น แม้ยังไม่ครบ7 วันก็ตาม นะหรือว่าพระพุทธเจ้าจะทรงบัญญัติสิกขาบท ถ้าในเวลานั้นพระพุทธเจ้าจะยังทรงพระชนอยู่ นะต้องการให้ภิกษุทั้งหลายไปประชุมก็ขอให้เราออกในเวลานั้น นะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าท่านโลหนะเนี่ยอยู่ได้ครบ7 วันพอดีวันที่7สงฆ์มีอานัตอยากจะพบท่านพอดี คิดว่าพระสงฆ์เรียกหาเราจึงอันตรธานหายตัวที่ภูเขาหิมพานต์ไปปรากฏตัวที่รักขิตละวิหารเบื้องหน้าพระอรหันต์รอยโกฏ ลำดับนั้นพระอัสสคุตได้กล่าวความข้อนั้นกับท่านโรหณะว่าท่านโรหณะเมื่อพระพุทธศาสนาจะแตกทำลายทำไมหนอท่านจึงไม่เหลียวแลกรณียกิจของสงฆ์เอาแต่สบายส่วนตัวไปเข้านิโรธจำนองนั้นนะ พระโรหณะ ตอบว่ากระผมไม่ทันได้ใส่ใจท่านผู้เจริญคำว่าไม่ทันได้ใส่ใจก็เกี่ยวกับว่าท่านเข้านิโรธท่านไม่ ได้ จึงไม่มีโอกาสจะใส่ใจ นะว่าสงฆ์มีกรณีกิจที่ต้องทำอะไรกันบ้าง เพราะท่านไม่มีจิตท่านก็ไม่รับรู้เรื่องราวต่างๆนะอีกอย่างหนึ่งก่อนเข้าท่านก็ไม่นึกว่าระหว่างนี้พระสงฆ์จะมีกรณีกิจอะไรๆที่ต้องทำเกิดขึ้น นะจึงตอบว่าไม่ได้ใส่ใจ พระอัสสคุตถ้าอย่างนั้นนะท่านโลนะขอท่านจงทำทันตกรรม คำว่าท่านทันตกรรมก็คือทำกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นการลงโทษ นะ พระโรหณะแต่ผมต้องทำอะไรหรือท่านผู้เจริญ ผิดกับของไทยนิดนึงนะตรงนี้นะซึ่งผมวงเล็บไว้แล้วลองอ่านข้อความในวงเล็บเอาเอง นี่แน่ท่านโรหณะที่ข้างภูเขาหิมพานต์ มีละแวกบ้านของพวกพราหมณ์อยู่แห่งหนึ่งชื่อว่าคะชังคะละ พราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าโสนุตตระอาศัยอยู่ณที่นั้น เด็กน้อยชื่อว่านาคเสน ผู้เป็นบุตรของเขาจักเกิดขึ้น นะ ท่านอัสสคุตรู้นะ ว่ามหาเสนเทพบุตรจะไปเกิดที่ตระกูลนี้ <laughs> เพราะฉะนั้นนะท่านโรหณะท่านจงเข้าไปสู่ตระกูลนั้นเพื่อบิณฑบาตตลอด7 ปี 10 เดือน แล้วชักนำเด็กน้อยนาคเสนให้บวช เมื่อเขาบวชแล้วนั่นเทียวท่านจึงจักพ้นทัณฑกรรม นะพ้นจากการ กรรมคือการคาดโทษ ฝ่ายพระโลหนะยอมรับด้วยดีว่าสาธุ ยอมรับผิดจะไปทำตามนั้นนะครับ พอดีหมดเวลานะครับ เนื้อความส่วนที่เหลือก็ไปต่อคราวเอาไปกล่าวต่อคราวต่อไปนะ ก็สรุปได้นิดนึงว่าวันนี้ท่านได้เรียนมิลินทปัญหาเกี่ยวกับ พาหิระกถา นะเริ่มด้วยบุพโยคะ บุพกรรมที่ท่านทั้งสองนั้นทำไว้ นะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการที่พระเจ้ามิลิน พูดจาข่มเหง นักบวชในลัทธิต่างๆนะจนกระทั่งแม้นักบวชในพระพุทธศาสนาก็ทนไม่ได้ ถึงกับหนีไปข้างนั้นข้างนี้ถ้ามีฤทธิ์ก็ไปอยู่กันที่แถวภูเขาหิมพานต์อะไรอย่างที่ว่า นะครับจนในที่สุด <coughs> ก็ประชุมตกลงกันว่าจะต้องไปเชื้อเชิญเทพนาคเสนเทพบุตร ให้ลงมาปราบวาทะ ของพระเจ้ามิลิน นะ ซึ่งการก็ สำเร็จด้วยดีคือท่าน มหาเสนเทพบุตรยินดีรับคำนะ ปรากฏว่าจะไปเกิดอยู่ในหมู่บ้านพราหมณ์ที่ชื่อว่าชะอะไรนะ ชะคัง คะชังคะระนะครับ เอาละครับวันนี้เอาเพียงแค่นี้ ในที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามในธรรมวิ